บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านนอร์ดิกนะครับผมหลายคนอย่าเพิ่งสงสัยนะครับ เอ้าตรงนี้นอร์ดิกแล้วนะครับนอร์ดิกอยู่ฝั่งตรงนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่า เราจะโชว์ด้านหน้านะครับผมบ้านนอร์ดิกเนี่ยถือว่าเป็นบ้านหลังใหม่ในโครงการบ้านน็อกดาวน์บัวขาวครับผมหลายท่านเนี่ย request มาเหลือเกินนะครับผมว่าอยากได้บ้านนอร์ดิกจังเลยนะครับอยากทำเป็นร้านกาแฟทำเป็นโรงแรมบ้างนะครับผมนี่คือนอร์ดิกเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมโมเดลหลังแรกของบ้านน็อกดาวน์บัวขาวนั่นเองนะครับเราจะเห็นนะครับผมเราจะมีบันไดทั้งหมด 3 ขั้นนะครับ ขึ้นไปตัวบ้านนะครับ 3 ขั้นเนี่ยลูกค้าคือได้บันไดเต็มพื้นที่ด้านหน้าเลยนะครับผมสำหรับด้านหน้าของหลังนี้นะครับอยู่ที่3เมตร20นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็เสาบ้านนะครับผมเราจะเป็นเสาคู่เหมือนเดิมนี่นะครับ มีแผ่นเพจให้ด้านล่างนะครับ เรียบร้อยทั่วทั้งตัวหลังเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าขาวๆตรงนี้นะครับคืออะไรใช่ไหมครับขาวๆตรงนี้นะครับก็คือ สันไทยนะครับผมสันไทยทั่วทั้งตัวบ้านเลยนะครับผมแล้วก็ด้านในผนังนี่นะครับก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนครับผมนี่นะครับ แล้วส่วนของด้านหลังบ้านนะครับ เราก็จะเป็นจ้ำไฟให้เรียบร้อยนะครับจ้ำไฟให้เรียบร้อย นี่นะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะครับ ผมก็จะเป็น ตรงนี้ที่ออกมานิดนึงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศอยู่ด้านในครับผม แล้วก็มีหน้าต่างนะครับ ผมหน้าต่างหลังบ้านฝั่งนี้นะครับ โครงสร้างของเรานะครับ แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะครับ หลายคนจะสงสัยนะครับนอร์ดิกก็มีตั้งหลายที่นะครับ มีตั้งหลายแบบทำไมต้องเอาบ้านน็อกดาวน์บัวขาวด้วยนะครับนอร์ดิกของเรานะครับก็ ใช้เหล็กแข็งแรงทนทานนะครับ ผมเหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีนะครับ ความหนา 1.8 เกือบทั่วทั้งตัวหลังนะครับ แต่ว่าบริเวณด้านในของเราเนี่ยนะครับ เหล็กโครงสร้างต่างๆอยู่ที่ 1.5 ครับผม หนูไปเล่นก่อนหนูไปเล่นก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับ ฟืบ คอยยังชั่วนิดนึงนะครับผมบริเวณที่ตกแต่งด้านข้างนี้ก็จะเป็นเชอร่านะครับผมเราจะมาแต่งเคปหน้าบ้านนะครับ มีขนาดประมาณ 80 เซนติเมตรครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับ เราจะเห็นเลยสไตล์นอร์ดิกนะครับ เป็นสไตล์ที่แบบว่า inspire มาจากแถบสแกนดิเนเวียนนะครับ แถวสวีเดนฟินแลนด์พวกนี้นะครับผมนอร์เวย์เนี่ยครับฟืบบ้านในเมืองหนาวเราก็เอามาใส่ในบ้านเมืองร้อนได้นะครับหลายคนเอาบ้านเมืองหนาวมาใส่เมืองร้อนจะร้อนไหมนะครับ ไม่ร้อนแน่นอนนะครับ เรามีฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็หลังคาด้านบนนะครับ ก็มีฉนวนกันความร้อนให้นะครับเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะครับ ฉนวนกันความร้อนทั่วทั้งตัวบ้านอยู่เนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะครับ แม้ว่าจะเป็นหน้าร้อนครับผม ยิ่งหน้าหนาวหน้าฝนเย็นสบายเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านในดีกว่านะครับ หลังเนี้ยค่อนข้างจะมีความพิเศษก็คือมีห้องใต้หลังคาด้วยนะครับผม ไปด้านในก่อน สำหรับระเบียงหน้าบ้านนะครับ80เซนติเมตรนะครับผมพื้นถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่3เมตร50นะครับ เนี่ยครับผมสามารถที่จะวางเป็นชุดนั่งนะครับหน้าบ้านตกแต่งเป็นต้นไม้ก็ได้นะครับผม วางมุมไหนก็ขึ้นอยู่กับผู้อยู่อาศัยเลยครับแล้วก็ด้านบนก็มีไฟ daylight ให้นะครับเดี๋ยว insert ให้ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ประตูเลื่อนกระจกนะครับ เป็นกระจกทั่วทั้งผนังเลยนะครับทั่วทั้งหน้าบ้านเลยนะครับนี่นะครับฟืบเนี่ยเมื่อเข้ามาด้านในนะครับนอร์ดิกเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แบบว่าสูงโปร่งโล่งสบายเลยครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับผมพื้นที่บริเวณห้องนะครับเรียกว่าห้องนะครับห้องโถงดีกว่านะครับผมอยู่ที่3เมตร20นะครับคูณ4เมตร50ครับผมแล้วก็เรามีปลั๊กไฟให้ทั้งหมดเลยนะครับ4จุดรอบตัวบ้านเลยนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถที่ติดตั้งเป็นทีวีได้นะครับผมหรือบางคนบอกว่าไม่อยากเอาเป็นบ้านอยู่อาศัยอยากเป็นร้านกาแฟร้านค้าหรือว่ารีสอร์ทเนี่ยนะครับก็สามารถทำตรงนี้ ทำเป็น sink ขึ้นมาได้ครับผมทำเป็นโซนกาแฟโซนปรุงอาหารได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ติดอาจจะติดเป็น sink นะครับด้านบนก็ได้ โดยประมาณนี้นะครับผม จากพื้นนะครับถึงด้านบนตรงนี้นะครับเราจะติดตั้งกระเบื้องให้นะครับลูกค้ารอบทั้งตัวบ้านเลยนะครับเผื่อเราอยู่อาศัยไปบังเอิญแบบโมโหนะครับหรือบางคนมี baby นะครับผมอาจจะ baby อาจจะซนนิดนึงนะครับเตะผนังตรงนี้นะครับก็ทำให้แบบว่าป้องกันไว้ดีกว่านะครับนี่มีปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับสายไฟมีให้ตรงนี้นะครับก็คือติดคล้ายๆกับว่าติดตั้ง air condition นะครับ air condition นะครับอยู่ในตัวบ้านได้นะครับผมแล้วก็มีตู้นะครับตู้ไฟนะครับของ BF นะครับ รุ่นนี้จะดีอย่างหนึ่งคือมีการดูดให้ลูกค้านะครับนี่นะครับมีการดูดให้นะครับผมอยู่แล้วปลอดภัยนะครับประกัน9 ปีนะครับ warranty เลยนะครับนี่นะ อันนี้เป็นบริเวณคล้ายๆบริเวณห้องโถงโล่งๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูบริเวณห้องน้ำนะครับแล้วก็ใต้บันไดว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะ สำหรับบริเวณในห้องน้ำนี่นะครับที่จะมีให้ก็คือ โถนะครับชักโครกของ Irish นะครับรุ่นนี้จะใหญ่แล้วก็นั่งสบายนะครับนั่งเต็มๆเลยนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็จะเป็นอ่างล้างหน้าที่มีให้นะครับอ่างล้างหน้าตรงนี้เลยแล้วก็ กระจกที่มีให้นะครับนี่ปลั๊กนะครับไม่ใช่ปลั๊กสิก๊อกน้ำนะครับใช้ในการซักล้างนะครับซักผ้าทำความสะอาดได้หมดเลยนะครับผมที่แถมให้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นครับผมแถมให้นี่นะครับ พัดลมระบายอากาศครับผมพัดลมระบายอากาศที่มีให้ที่ยื่นออกมาอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ช่องสำหรับเก็บสบู่แชมพูนะครับหรือว่าของใช้ในห้องน้ำต่างๆก็คือวางมุมนี้ได้เลยนะครับเราจะทำแบบว่าลึกเข้าไปนะครับตามแนวของบันไดขึ้น ชั้นครึ่งนะครับชั้นด้านบนของตัวบ้าน แล้วก็ เมื่อเราออกมาจากห้องน้ำแล้วใช่ไหมครับพื้นที่ที่เราสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเราจะเป็นบริเวณใต้บันไดนะครับผมใต้บันได ถ้าเกิดบางคนอาจจะมีของที่แบบว่าเก็บเยอะนะครับ ก็ใช้ในการเก็บของที่แบบไม่ได้ใช้ได้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาสู่ชั้นด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนก็จะกว้างพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ฟืบเลย ฟึบ นี่นะครับ ก็คือนั่งได้สบายเลยนะครับผม ด้านบนเนี่ยสูงอยู่ที่1เมตร20นะครับผม1เมตร20มี daylight ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กันตกให้นะครับผม สามารถนั่งชิลกับเพื่อนดูวิว หรือว่า ใช้ในมุมที่แบบพักผ่อนนะครับผม อาจจะทำกิจกรรมส่วนตัวก็ได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยนะนอนเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมนอนให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ นอนสบายโพสได้สบายเลยนะครับ สามารถเอาที่นอนนะครับ แนะนำว่าเป็นที่นอนแบบปูนะครับ ผมที่นอนญี่ปุ่นหรือว่า เป็นฟูกนอนนะครับ มาวางด้านบน เพราะว่าถ้าเกิดเป็น 3.5 หรือว่า 5 เนี่ยนะครับ จะมีปัญหาเวลาที่ยกขึ้นมานะครับ ผมจะไม่สามารถยกขึ้นมาได้ เป็นแบบปูนอนจะดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ติดแอร์ก็คือสบายนะครับผมอันนี้ไม่ได้ติดแอร์ร้อนนิดนึง <laughs> นี่นะครับผม โดยรวมนะครับที่เราเห็นทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปรายละเอียดด้านนอกดีกว่านะครับ เห็นตัวบ้านเต็มๆเลยนะครับนี่นะครับเปิดด้านหลังนี่นะครับ นี่คือบ้านนอร์ดิกของเรานะครับ ผมบ้านนอร์ดิกเนี่ยมีความกว้าง3เมตร20นะครับยาว7เมตร20นะครับมีพื้นที่ด้านบนด้วย บางคนถามนะครับราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับบ้านนอร์ดิกนะครับราคาอยู่ที่ 335,000 บาทครับผมนี่นะครับ ราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ รากฐานแล้วก็บ่อเกิดนะครับผมนี่นะครับ คิวบ้านตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดสั่งตอนนี้นะครับ จะได้พฤษภาปีหน้านะครับ หรือพฤษภา 2566 นั่นเองครับผมเนี่ยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ YouTube นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆแม้ TikTok ก็มีนะครับผมสามารถติดต่อได้เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับหลังนี้นะครับจะไปติดตั้งที่มุกดาหารนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าสงสัยสามารถติดต่อได้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้บ้านนาบัวขาวสวัสดีครับ